สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KMC Channel เป็นช่องที่จะให้ความรู้รวมถึงทริคและวิธีการต่างๆ ในการทำข้อสอบแบบฝึกหัด โจทย์ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลย หวังว่าคลิปที่พี่ตั้งใจทำขึ้นมาจะเป็นประโยชน์สำหรับน้องๆนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปลุยกันเลย
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
มาดูโจทย์ข้อที่ 39 กันนะครับ เขากำหนดให้ x เป็นจำนวนจริงที่สอดคล้องกับสมการตัวนี้นะครับ สมการตัวนี้ซึ่งลองสังเกตดูแล้วนะครับ มันเป็นในส่วนของอะไรครับ ตรีโกณมิตินะครับเป็นมุมตรีโกณมิติทั้งหมดเลยนะครับ แล้วเขาบอกว่าถ้าเราหาค่า x ได้แล้วเนี่ย ให้เราค่า x เนี่ยมาแทนตรงนี้นะครับ เราจะได้คำตอบ ก็คือถามว่าเอา 21 คูณกับค่า x แล้วลบ 19 เนี่ยจะมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ก่อนอื่นนะครับ พี่ขอทบทวนเรื่องของตรีโกณมิตินิดนึงนะครับปกติถ้าพูดถึงมุมตรีโกณมิติเราก็จะนึกถึงมุม 30 45 แล้วก็ 60 นะครับ ตรงนี้เป็นมุมที่เราต้องรู้จักนะครับ30 45 แล้วก็ 60 องศานะครับ มุมพวกนี้คือมุมที่เราต้องรู้จักนะครับ แล้วเวลาพูดถึงมุมพวกนี้ ในเรื่องของตรีโกณมิติน้องต้องนึกถึงคำว่าอะไรครับคำว่า sin cos แล้วก็ tan นะครับsin cos tan โอเคนะครับ ก็เขียนคำว่า sin cos นะครับ แล้วก็คำว่า tan นะครับ ตีตารางนะครับ ตีตารางขึ้นมานะครับ มาทบทวนค่ามุมกันหน่อยนะครับ ค่ามุมเนี่ยทำยังไงนะครับ ในส่วนของการหา sin กับ cos เนี่ย ให้เราเขียนคำว่าส่วน 2 ลงไปนะครับ ตรงนี้นะครับ น้องเขียนคำว่าส่วน 2 ลงไปให้หมดเลยนะครับ ส่วน 2 นะครับ ส่วน 2 ส่วน 2 แล้วก็ส่วน 2 นะครับ ตรงนี้คือในส่วนของช่อง sin กับ cos นะครับ แล้วก็ ใส่ตัว root เข้าไปนะครับใส่ตัว root เข้าไป root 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 แล้วก็ root นะครับใส่เข้าไปทุกอันนะครับ ทีนี้นะครับ เวลาเราจะหาค่า sin นะครับหาค่า sin ตรงนี้นะครับ ช่อง sin นะครับ โฟกัสช่อง sin นะ เวลาเรานับเลขนะครับ ให้เรานับจากเลข1นะครับ1 2 3นะครับ1 2 3นะครับ ก็เริ่มใส่ลงไปเลยนะครับ1นะครับ2 3นะครับ เราก็จะได้ค่า sin 30 ออกมาเป็นอะไรครับ root 1ส่วน2นะครับ ซึ่ง root 1มันมีค่าเป็น1นะครับ เราก็จะรู้ได้เลยว่าตรงนี้มีค่าเป็นอะไรครับ มีค่าเป็น1ส่วน2นะครับ นี่ก็คือ sin 30 นะครับ sin 45 ก็คือ root 2ส่วน2แล้วก็ sin 60 ก็คือ root 3ส่วน2นั่นเองนะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ cos เนี่ยให้เรานับถอยหลังนะครับ 3 2 1 นะครับเราก็จะได้ในส่วนของค่า cos มาแล้วนะครับ ก็ ลองสังเกตตัวนี้นะครับสังเกตตัวนี้ root 1เนี่ยมันมีค่าเป็น1นะครับก็คือ1ส่วน2นะครับ เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นนะครับมาดูในส่วนของค่า tan นะครับค่า tan เนี่ยให้น้องเอาตัวที่มันอยู่ด้านบน ของค่าไซน์กับตัวที่อยู่ด้านบนของค่า cos เอามาส่วนกันนะครับอย่างตัวแรกก็จะได้ tan 30 ออกมาเป็น1ส่วน root 3นะครับ ตัวที่2ก็จะได้แล้วครับในส่วนของ tan 45 ก็คือ root 2ส่วน root 2นะครับก็คือได้ค่าออกมาเป็น1นะครับตรงนี้ก็คือ tan 45 นั่นเองนะครับ แล้วก็ในส่วนของ tan 60 ก็คืออะไรครับ นำตัว root 3กับ root 1มาหารกันนะครับroot 3กับเลข1นะครับตัวนี้นะครับหารกันก็จะได้ออกมาเป็น root 3นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับนี่ก็คือวิธีการ จำในส่วนของมุม 30 45 60 นะครับของตรีโกณมิตินะครับต่อไปนะครับเราก็ มาลุยในโจทย์กันนะครับโจทย์ตัวนี้นะครับ ก็เริ่มเลยนะครับ x นะครับ sin กำลังสองของ 60 องศานะครับ sin 60 ก็คืออะไรครับตัวนี้นะครับ root 3ส่วน2นะครับน้องก็เขียนไปว่า root 3ส่วน2ยกกำลังสองนะครับในส่วนของค่า tan 30 เป็นเท่าไหร่นะครับ tan 30 ก็คือตัวนี้นะครับก็คือ1ส่วน root 3นะครับ1ส่วน root 3ยกกำลังสองนะครับ แล้วก็บวกด้วยอะไรครับ 3x cot ก็คืออะไรcot คือส่วนกลับของอะไรครับ cot คือส่วนกลับของ tan นะครับตัวนี้คือ cot นะครับเช่นถ้าพี่ถามว่า cot 60 cot 60 ก็คืออะไรครับ tan 60 มีค่าเป็น root 3ถูกไหมครับ cot 60 ก็จะเป็นอะไรครับ1ส่วน root 3นะครับถ้า cot 60 เราก็จะตอบว่า1ส่วน root 3นะครับก็คือทำการ สลับนั่นเองนะครับกลับด้านนะครับ ตรงนี้นะครับต้องได้นะครับ ต่อไปนะครับส่วนกลับของ cos คือ sec นะครับทบทวนนะครับส่วนกลับของ sin คือ cosec นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับก็ เขียนกันต่อนะครับ cot นะครับดูของ cot 45 cot 45 ก็ดูที่มุม tan นะครับ tan 45 มีค่าเป็นอะไรครับ tan 45 มีค่าเป็น1นะครับก็ส่วนกลับของ1ก็คือ1นั่นเองนะครับแสดงว่าค่าตรงนี้ก็คือเลข1 1กำลัง2นะครับแล้วก็ในส่วนของ tan 45 tan 45 ก็มีค่าเป็น1 1กำลัง2ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนด้วยอะไรครับส่วนด้วย1ลบ tan 30 ยกกำลัง2นะครับ tan 30 มีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ tan 30 มีค่าเป็น1ส่วน root 3นะครับน้องก็แทนค่าเข้าไป1ส่วน root 3กำลัง2นะครับจะมีค่าเท่ากับ 6x บวก15นะ ตรงนี้นะครับเราก็ทำการ จัดรูปกันก่อนนะครับตรงนี้นะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็ root 3กำลัง2มีค่าเป็น3นะครับ2กำลัง2มีค่าเป็น4เราก็จะเขียนว่า x 3ส่วน4นะครับแล้วก็คูณกับอะไรครับ1ส่วน3นะครับ บวกด้วย 3x แล้วก็ส่วนด้วยอะไรครับ ส่วนด้วย 1 ลบด้วย1ส่วน3นะครับ มีค่าเท่ากับ 6x บวก15นะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้สามารถตัดได้นะครับ ก็ตัดเลยนะครับตรงนี้คูณกันก็จะได้ค่าออกมาเป็น x ส่วน4นะครับ แล้วก็บวกด้วย 3x ส่วนข้างล่างเนี่ยเราก็ทำส่วนให้เท่ากันนะครับ ก็จะเป็น3ส่วน3ลบ1ส่วน3นะครับ ก็จะได้ค่าออกมาเป็น2ส่วน3นะครับ เท่ากับอะไรครับ 6x บวก15นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการคิดเลขกันต่อนะครับ พี่จะทำการย้ายตัวนี้นะครับย้ายตัวนี้ขึ้นไปคูณนะครับ ย้ายขึ้นไปคูณก็จะได้อะไรออกมาครับ ตอนนี้ ก็จะได้ออกมาเป็น x ส่วน4บวกด้วย 3x เท่ากับอะไรครับ2ส่วน3คูณกับ 6x บวก15นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ ลองกระจายตัวนี้เข้าไปนะครับกระจายเข้าไปนะครับ ก็จะได้อะไรออกมาครับ ตอนนี้เดี๋ยวพี่ขอเขียนไว้ข้างๆตรงนี้นะครับ กระจายเข้าไปก็จะได้อะไรออกมาครับ ตรงนี้จะเป็น x ส่วน4บวกด้วย 3x นะครับ ด้านหลังก็กระจายเข้าไปนะครับ ตัวนี้ตอนเรากระจายเข้าไปเนี่ย2ส่วน3คูณกับ 6x นะครับ ก็ตัดได้2นะครับ2คูณ2ได้4ก็ได้ออกมาเป็น 4x นะครับ แล้วก็ในส่วนตรงนี้นะครับ กระจายเข้าไปนะครับ2ส่วน3คูณกับ15นะครับ ก็ตัดได้นะครับ3 5 15 2 50นะครับ ก็จะได้เป็นบวก10นั่นเองนะครับ ตรงนี้บวก10นะ แล้วก็ทำการ ทำส่วนตรงนี้ให้เท่ากันนะครับ ก็อาจจะเอา4คูณไปนะครับ ก็จะได้เป็น x ส่วน4บวกด้วย 12x ส่วน4นะครับ มีค่าเท่ากับ 4x บวก10 ตรงนี้บวกกันก็ได้ 13x ส่วน4นะครับ เท่ากับอะไรครับ 4x บวก10นะครับ หลังจากนั้นนะครับ พี่ก็ย้ายเลข4ตัวนี้ขึ้นไปคูณนะครับ ก็จะได้ว่า 13x เท่ากับ4คูณกับ 4x บวก10นะครับ แล้วก็ทำการ แจกแจงตัวนี้เข้าไปนะครับ ก็จะได้ 13x เท่ากับอะไรครับ 13x มีค่าเท่ากับ 16x บวกด้วย40นะครับ ย้ายข้างไปแก้สมการนะครับ ก็จะได้ว่าลบ 3x มีค่าเท่ากับ40นะครับ ตอนนี้น้องก็จะรู้แล้วว่าอะไรครับ ค่า x ของเรามีค่าเท่ากับอะไรครับ x ของเรามีค่าเท่ากับลบ40ส่วน3นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ได้ค่า x ออกมาแล้วนะครับ แต่สิ่งที่โจทย์ต้องการหาคืออะไรครับ เขาอยากรู้ว่า 21x ลบ19เนี่ยมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับเราก็ลองแทนค่ากันนะครับ หาคำตอบนะครับตอบนะครับ 21x ลบ19ก็จะมีค่าเท่ากับอะไรครับ21คูณ x ก็คือลบ40ส่วน3นะครับ แล้วก็ลบ19นะครับ ตรงนี้สามารถตัดกันได้นะครับ3 1 3 3 7 21นะครับ ก็นำคูณกันนะครับ ก็จะได้เป็นลบ280ลบกับ19นะครับ ก็จะได้คำตอบมาเป็นเท่าไหร่ครับลบ299นั่นเองนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับข้อนี้นะครับ ก็ตอบลบ299นะครับ ข้อที่39นะครับ ตอบว่าลบ299นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดสาระดีๆ ในคลิปต่อๆไปนะครับ